สบายดีป่าลุงพ่อส่งมัดคือเก่าป่าลุง มื้อนี้เมนูแยมสิลาบไก่ป่าลุงเลย
กราบสบายดีพี่น้อง
หึ
น้องใหญ่สลับไก่
สิลาบไก่ป่าลุงเลย เพราะว่าเมื่อคืนนี้ไปจับไก่ <laughs> เมื่อคืนก็แก้ไก่ป่าลุงเลยแต่ว่าบ่ได้ถ่ายป่าลุงเบิ่ง พอน้องแยมพาไปบ้าน
น้องใหญ่ไปนอน สีเขียว
บ้านหลังสีเขียว นอนเป็นหนูอา ห้องตรวจออกเลย ห้องก็ออกจากไฟ
ไตมัน
ไตมันปลงนี่
แนวไก่ป่าได้
หืม
แนวไก่ป่ามันติ
อืม
ต้มขึ้นก็แซ่บแซ่บแกงขึ้นก็ กินก็แซ่บอยู่พี่น้องครับเป็นหวัดติติ ห้ามใจบ่ได้
แม่น แนวไก่ป่าแล้วมันโตบ่ใหญ่นะแม่
แล้วก็ปัด
เบิดแม่ละน้อยๆหนึ่งสำกับ หมดบ่ซ้ำกับอันนั้นซะ
ไก่ป่า
แนวไก่ป่าแล้วมันโตน้อยไปลงไง
เจอไก่ป่า
เก็บมันตะกล้องให้น้องมอสไปลงเลยพอน้องมอสจักไปใส่ มันได้คลิปหนึ่งแล้วแล้วคนไปใส่
ตื่นมาจะไปไสนะ
ขึ้นมาหาคลิปแล้วก็ไปโลด อยากไปเวียกมัน บังอ้อนว่าสิมาอั่น ทางหยา ทางหน้าบ้านซอยว่าซั่นน้องเงียบว่าลงมาก็ได้ เพราะว่าเพิ่นยากสิไปผูกแขนเขา เงียบก็เลยบ่ให้เพิ่นมาเพิ่นลงไง ถ้ามีเวียกแล้วก็ บ่ให้มาเพราะว่า มีเวียกไปทางใหม่อยู่น้องเงียบเพิ่น บ่มีเวียกหยัง ทางหญ้าเจ้าของ อืม
ขาวขนาด
ขาวขนาดเลย
ขาวเยอะเลย
เป็นหวัดเป็นไอไปลงไง บ่เศร้าอีกเทื่อ จะเคิกมันได้ชีวิตยามหนาวแล้วยาย
แม่นมันมัดหนาวแล้วค่ะ
หนาวหนาวคือ
นอนก็บ่ได้
นอนกะถ้าตุ่มผ้าห่มมัน น้อยกะ สาดหยอกๆโอ้
ผู้ใหญ่เฮายังว่า
ทนได้
ทนได้เด็กน้อยเลยติ
เล็กน้อยพวน เกิดใหม่นะเนาะถ้าเป็นหวัดเป็นไอเป็นตาสีลำบาก
น้องบีก็ยังว่าแม่อันใจบ่ได้อันใจบ่ได้หาย หายคู่คืนคู่คืนเด้นี่
เจ้ บ่ เพิ่นเป็นหวัดเป็นไอเด้
ยาให้พี่ก็จะเป็นจะกองเลยเบิดกะ
สามสี่กล่องยังบ่เซาเนาะ ตื่นมาแล้วก็แดดแต่เช้าเลยปะลุงเอ้ย
เดี๋ยวที่สวยมาก
แม่น
ล้มบาดนี่
อืม ทางนี้ก็น้องบี้ก็แล่นลิ้นรถ แล่น ลิ้นรถอยู่ปะลุงเอ้ยบี้ สบายดีปะลุงแน่ ตรงนี้ปะลุงฮอดบ่ปากบ่ติงซะน้องบี้หั้นนะ
อืมอย่างเดียว
ทางนี้ก็ บ่น้องเยี่ยม ดังพิงไผพุ่น น้องบี้ก็บ่ปากบ่ติงนำปะลุงเอ้ย เจ้าเฮือนก็ขุดแล้วแล้วแต่ว่า ขุด
เศร้า
ยังขุดแตะลุมมันแต่ยังถาเสาอยู่ปะลุงเอ้ย เฮือนน่ะก็
ถ้าเศร้ามาส่ง
แม่ถาเสามาส่ง
เดี๋ยวเพิ่นสิรอให้เฮามาสั่งอัน อันนั้นเพิ่นเด้
สังสารเนาะ
แบบสั่งอันนั้นเพิ่น
เพื่อเสียอีเด้ เมื่อแล้วเขาจะเอาสิไปส่งเนาะ
เรื่องอะไรเพิ่นเพิ่นทิศเถอะ
วันอาทิตย์บ่
อืม
เออวันอาทิตย์
แต่สมัยก็เอาพี่น้องเอ้ยอัน บ่ได้แอบได้มุ่งก็เอา
แม่น
พ่อได้พ่อพ้นประสาทเขา พญาประสาทเขาที่มีหมองนอน
แม่น ถ้าแม่นอยู่หน้าเองก็สำบายเนาะยาย
เออ
พี่นาจะอยู่หน้าเด้อ <laughs> พี่นาที่ว่าให้พี่ลุงเยี่ยมอยู่หน้าว่า เด็กสำบายอยู่บ้านจังแม่นอีหยัง
อยู่หน้าสบายได้อยู่หน้า ถ้าต้องเยี่ยมได้พัวซะก่อนพี่น้องเลย
เฮ้ยถ้าลุงเยี่ยมได้ผัวว่าซั่น
แม่แม่น้องเยี่ยมก็จะหายห่วง
<laughs>
อยู่หน้าสองเท้าบัด ลูกก็มานอนทำ ก็มานอน แล้วมื้อเช้าก็ออกเมื่อหาอยู่หากินเห็ดเต้าเห็ดอีหยัง ทำข้าขี่รถเข้ามา
บ่ ตาเบิ่งตอนแม่น้องเยน้องแยมลาบเลยปะลุงเอ้ย กินลาบเลยปะลุงเอ้ย กำลังซอยพึ่งนาซะอือฮึ มักพริก
ใส่ลายยันยันน้องบีกินบ่ได้
ข้าวคั่วมัน อืม ชูรสลงไป
สาลาแสบร้ายพี่น้อง
ก็
สาลาแสบร้าย
ใบหอมมันปะลูก ใส่เบิดแล้วยาย
พร้อมเพิ่มประเด็กนิดหน่อยพี่น้อง
กระล่นบัดนี้ปะลุงเอ้ย
ก้อยไก่พี่น้อง เกินก้อยไก่พี่น้องเลยลาบได้ก้อย ถ้าลาบมันสิมีน้ำเนาะนี่แหละ
แม่ก้อย
ก้อยมันสิแข็ง ปกติเราใส่ ต้องใส่ข่าน้ำแหน่พี่น้อง
บ่
ใส่น้อยหนึ่ง แม่น้องมดมาใส่ข่า
เฮ็ดกินตอนเช้าปะลุงเอ้ย
ใส่ขันมะกอก แล้วมะกอกกระแสบพี่น้อง
คันมะกอกบ่
เดี๋ยวจะพาลุงแย่ไปหามะกอกใช่ไปหาใส่
โอ้ยมันหล่นหมดละยายเอ้ย
ฮะ
มันหล่นหมด
มะกอกได้
อือ
คือไว้เทลุ
อ้าวจักแล้วเฮ้ย ซีมึงดูมานี่
ชีพอยุ่งเยี่ยม แม่น้องเยี่ยมกินข้าวคือ สูตรน้ำหอมลวกปาก
เป็นตาสีแสบ
ลูกซิ่ง จางเข้ม จ้างมาเยี่ยม
อืม
ปลาบ่ จะไล่อยู่บ่
อืม
พ่อบ่
พอ
แต่บ่เนี่ย
แซ่บ
สมพักบ่
อืม
เนี่ยมีแต่อือกับอือพี่น้อง
แซ่บไปลุงเลย
ข้าวคั่วพ่อบ่
อืม
มาเด้อพี่น้องเอ้ยหมุดจอมากินได้ก้อยไก่ ก้อยไก่ป่าได้พี่น้องแล้วไก่ป่าได้ดิ ตัวน้อยๆสักกะปั้นนี่
แม่น แซ่บไปลุงเลย
มีถั่วใส่เนาะน้อยหนึ่ง
อืมมีถั่วใส่ กินแล้วปะลุงเลยแม่
สบายดีพี่น้องอีกครั้งเนาะ แล้วอะไรพี่น้องเอ้ย นี่น้องเย็นก็จะได้กินเขา มาเด้อพี่น้องกินกันมาเด้อ พอลงมายังหลังมือพี่น้อง ยังหลังหนาอยู่ น้องบีมา เดี๋ยวพี่น้องพักกินก่อน
พักยังวะ
พักหมด
ผักเสือ
น้องเหยียบล้างผักสะอาดอยู่ว่าน้องเหยียบล้างผัก
อืมไม่กินบ่เนี่ย โอ้ยมานะลูกกินข้าวกันมาแล้วมามาเข้ามา มาลุงวันมา อ่าโทษอาหารการกิน
แซ่บขนมเนาะ
น้องเยี่ยมบุกี้มันน้องเยี่ยมเพิ่น
กินกินก่อน
อ้าวสวัสดีพี่น้องมากินข้าวยามมื้อเช้า อาหารการกินเปียบเนาะ
แม่ ก่อนนิกสิเดล่าแล้วเพิ่นเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องมอสนี่เด้อปะลุง
อ่ามาเด้อ
สบายดี